ถ้าเห็นรถคันนี้ขับพุ่งลงแม่น้ำนะ อย่าเพิ่งโทรแจ้งกู้ภัยนะครับ เพราะมันไม่ได้จมน้ำแต่มันกำลังว่ายน้ำต่างหากนี่คือ Amphicar 770 ตำนานรถสะเทินน้ำสะเทินบกจากเยอรมันนะครับ ที่ผลิตออกมาขายจริง ๆ นะ ย้ำนะครับว่าขายจริง ๆ ไม่ได้เป็นรถโชว์หรือว่ารถ demo ใด ๆ นะครับ ความเจ๋งของมันเนี่ย คือพอมันลงน้ำปุ๊บคนขับเนี่ย แค่โยกคันโยกพิเศษนะ มันจะมีใบพัดคู่เว้ยที่ท้ายรถของมันจะทำงานทันที ปล่อยรถเก๋งเนี่ยให้กลายเป็นเรือสปีดโบ๊ทแต่นะ มันช้ามาก มันไม่ได้แบบรวดเร็วทันใจหน้ากระดกวิ่งอะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนเวลาเลี้ยวนะฮะเขาก็ใช้พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยที่เราใช้นี่แหละ บังคับล้อหน้าให้ทำให้เคลื่อนไหวเหมือนแบบตัวหางเสือเนี่ยคอย control มัน แต่ข้อเสียคือมันเป็นเป็ดครับ บนบกก็วิ่งไม่เร็ว ในน้ำก็ช้าซะเหลือเกิน แถมขึ้นฝั่งทีนะ ก็ต้องอัดจาระบีตามนู้นตามนี้พอขึ้นมาเหมือนพูดง่ายๆคือต้องมาอัดจาระบีใหม่อะแลกกันนะ ใครว่าคุ้มคอมเมนต์มาหน่อย ใครว่าเลอะเทอะเพี้ยนคอมเมนต์กันมาหน่อย คลิปนี้นะครับแชร์ไปให้ถึงนายกใครที่เบื่อน้ำท่วมนะ จะเอารถแบบนี้มาขายในไทยหรือเปล่า แชร์คลิปนี้ไปให้ถึงนายกนะครับแท็กเพื่อนๆมาดูรถในฝันกันด่วนเลยใครที่ชอบคลิปนี้กดติดตามไว้ครับ